คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ไวท์ออยล์ให้อย่างละเอียดเลยนะครับ รับรองว่าดูคลิปนี้จบเกษตรกรทุกคนจะใช้ไวท์ออยล์กันได้อย่างถูกต้อง และสามารถใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนก่อนอื่นนะครับ เรามารู้ก่อนว่ากลไกการทำงานของไวท์ออยล์ทำงานอย่างไร ไวท์ออยล์มีกลไกออกฤทธิ์ในการกำจัดศัตรูพืช 1. เป็นสารที่ทำลายแมลงด้านกายภาพ กลไกการออกฤทธิ์ของไวท์ออยล์จะไปขัดขวางหรืออุดรูหายใจและดูดความชื้นในตัวแมลงทำให้แมลงตาย นอกจากนี้ยังไปชะล้างไขมันที่เป็นผนังลำตัวของแมลงบางชนิด เช่น เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย ไรแดง รวมไปถึงไปเคลือบไข่ของแมลงทำให้ไข่แมลงไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้ ข้อ 2 มีผลต่อพฤติกรรมการวางไข่ของแมลงการพ่นไวท์ออยล์จะทำให้พืชมีกลิ่นเปลี่ยนไป ส่งผลให้ผีเสื้อเพศเมียวางไข่ได้น้อยลง เมื่อเราพ่นไวท์ออยล์ลงไป กลิ่นบริเวณที่แมลงศัตรูพืชเคยวางไข่ได้จะเปลี่ยนไป กลิ่นจะเพี้ยนไปทำให้แมลงไม่มาวางไข่ในบริเวณนั้นๆนะครับ 3. ใช้ในลักษณะของสารเสริมประสิทธิภาพ มีงานวิจัยพบว่าการใช้สารกลุ่ม 4A นีโอนิโคตินอยด์เช่น มิดาคลอพริด ไทอะมิทอกแซม ไดโนทิฟูแลน จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยกระโดด เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย แมลงหวี่ขาว โดยสารกลุ่มน้ำมันจะช่วยเสริมหรือเพิ่มฤทธิ์ของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ส่งเสริมให้สารเกาะติดยึดหรือกระจายตัวและแทรกซึมผ่านชั้นไขมันของใบ โดยเฉพาะการใช้สารที่เป็นฤทธิ์ดูดซึม การใช้ไวท์ออยล์จะช่วยยืดอายุทำให้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอยู่ได้นานขึ้น เนื่องจากจะช่วยชะลอการระเหยตัว ป้องกันแสงแดดและป้องกันการชะล้างจากฝน 4. ไวท์ออยล์ใช้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลงและไรศัตรูพืชได้โดยตรงสำหรับไวท์ออยล์นะครับมีงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรว่าสามารถใช้ป้องกันกำจัดแมลงจำพวกแมลงปากดูดได้หลายชนิดนะครับ เช่น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไก่แจ้ส้ม รวมไปถึงแมลงปากกัดหลายชนิด เช่น หนอน ชอนใบส้ม หรือไรแดงในส้มทุเรียน และนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่าสามารถป้องกันกำจัดโรคพืชได้บางชนิด เช่น โรคราแป้ง โรคราดำเป็นต้น โดยปกตินะครับเกษตรกรนิยมนำไวท์ออยล์ไปใช้พ่นเพื่อคุมไข่แมลงศัตรูพืชเป็นหลัก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อว่า แล้วไวท์ออยล์ทำงานในกลุ่มควบคุมไข่แมลงได้อย่างไร ไวท์ออยล์เป็นสารที่มีผลต่อแมลงของไข่ศัตรูพืชแทบทุกชนิดเลยก็ว่าได้ที่วางไข่บนใบพืช โดยเฉพาะไข่ของหนอนผีเสื้อ การออกฤทธิ์ของไวท์ออยล์จะเข้าไปเคลือบไข่ของแมลงทำให้ไข่ไม่ฟักและอย่างที่อธิบายไปว่าพอเราพ่นไวท์ออยล์กลิ่นของพืชจะเปลี่ยนไปทำให้พวกแมลงศัตรูพืชมาวางไข่ได้น้อยลง และนอกจากไวท์ออยล์ใช้ในการคุมไข่แมลงศัตรูพืชได้ โดยตัวของมันเองแล้วนะครับ ก็ยังสามารถใช้ร่วมกับสารคุมไข่ในกลุ่มอื่นๆ เพื่อกำจัดแมลงแต่ละชนิด เดี๋ยวผมจะแยกเป็นชนิดชนิดให้เลยนะครับ ว่าจะใช้ไวท์ออยล์บวกกับสารคุมไข่แมลงตัวไหนแล้วจะยิ่งเสริมฤทธิ์กันได้ดีมากขึ้น 1. คุมไข่หนอนผีเสื้อแนะนำให้ใช้ไวท์ออยล์ร่วมกับกลุ่ม 15 เช่น ลูเฟนูลอน โนวารูลอน ไดฟูเบนซูลอน 2. คุมไข่เพี้ยไก่แจ้ เพี้ยหอย เพี้ยแป้ง ให้ใช้ไวท์ออยล์ร่วมกับกลุ่ม 16 บูโพเฟซีน 3. คุมไข่ไรแดง ใช้ไวท์ออยล์ร่วมกับสารคุมไข่ไรแดง เช่น กลุ่ม 10 สารเฮกซี่ไทอาซ็อก กลุ่ม 23 สารสไปโรมีไซเฟน หรือสารสไปโรเตตาเมต 4. คุมไข่เพี้ยไฟ ให้ใช้ไวท์ออยล์ร่วมกับกลุ่ม 15 เช่น ลูเฟนูลอน โนวาลูลอน ไดฟูเบนซูลอน หรือกลุ่ม 23 สารสไปโรมีไซเฟน หรือสไปโรเตตาเมต ไวท์ออยล์ตัวที่ผมแนะนำคือไวท์ออยล์ของบริษัทเชอร์วูด เป็นไวท์ออยล์ต้นตำรับได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรมามากกว่า 30 ปี ไวท์ออยล์ของบริษัทเชอร์วูดเป็นไวท์ออยล์สูตรน้ำครีม เป็นสูตรเย็น สามารถใช้กับพืชในระยะมีดอกยอดอ่อนลูกเล็กได้ ไม่ส่งผลกระทบอะไรกับพืช อัตราการใช้ไวท์ออยล์อยู่ที่ประมาณ 20-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ไวท์ออยล์ของบริษัทเชอร์วูดหาซื้อง่าย ผมว่ามีขายแทบทุกร้านเลยนะครับ เพราะเป็นไวท์ออยล์ที่ได้รับความไว้วางใจจากเกษตรกรมามากกว่า 30 ปี และก็ขอบคุณข้อมูลประกอบการทำคลิปเรื่องไวท์ออยล์จากอาจารย์สุเทพสหายา และบริษัทเชอร์วูดที่ให้ข้อมูลในการทำคลิปครั้งนี้ขอบคุณครับ